สวัสดีครับ มาครับ มื้อนี้พามาชมทุ่งนาครับ เพิ่งดำแล้วนี่ อันนี้หญ้าหญ้าขึ้นครับ ต้องตัดออก โอ้นี่ครับ กำลังตัดกำลังตัดหญ้า ตัดจำเลย หญ้าหลายครับนี่เขาให้นี่ว่านบ่ได้เลยนี่ นี่ได้ดำเอาแบบนี้ครับนี่ ได้ดำเอา นี่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นไฮ่อ้อยครับ เฮ็ดนาบ่ค่อยหลาย เฮ็ดพอได้กินแต่ต่อปีครับนี่เพราะบ่ได้ซื้อเขา ส่วนมากจะเป็นธุรกิจของไฮ่อ้อยหลายกว่าครับ นี่ไฮ่นาเฮ็ดเป็นไฮ่อ้อยหมดเลยครับนี่ ทุ่งนา ยังเหลือหลายต้นอยู่ครับไม้ใหญ่ ตัดหญ้าเขาครับ ตัดเขานำ เนี่ย ตัดออกไปครับ เดี๋ยวกับแตงแท่งยอดขึ้นอีกที่หนึ่งครับนี่ เดี๋ยวจะโป่งอีก เพื่อปราบหญ้าหญ้าหลายครับ ถ้าบ่ตัดกับบ่ได้กินครับนี่ ต้องตัดออกนำ คันแท่หน้าก็จะตัดเรียบคือกันนี่ครับนี่ ตัดให้เกลี้ยงเลย นี่ครับบรรยากาศท้องทุ่งทุ่งนา แต่ก่อนแถวพุ่นเป็นไฮ่นาหมดนะครับ เพิ่นเฮ็ดเป็นไฮ่อ้อย เพิ่นปลูกอ้อยกัน แต่ก่อนเป็นทุ่งนากัน ตอนนี้ปลูกอ้อยหมดแล้วครับ นี่ครับผู้ตัดตัดข้าว เดี๋ยวถ้าฝนมาอีกรอบนึงนี่มันก็จะแทงยอดขึ้นอีกครับ เพิ่นหว่านไว้แล้วเขาหญ้าขึ้นหลาย มื้อนี้อากาศดีครับมื้อนี้ อาทิตย์ที่แล้วฝนตกทั้งอาทิตย์เลยครับ น้ำ น้ำเริ่มบกจักหน่อยแล้วครับแต่ก่อนเต็ม ระวังอย่างเดียวคือหอยเชอรี่ หอยเชอรี่ นี่แหละครับตัดหญ้า โพงโพงโพงเลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนครับพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ